ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม ตามมาตรการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าสู่โรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุงค่ะ โรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุง จัดการเรียนการสอน ภายใต้การบริหารงานของนายอภิเชษฐ์ชมพู ผู้อำนวยการโรงเรียน และมีรองผู้อำนวยการโรงเรียนได้แก่ หนึ่ง นายทวีศักดิ์ หยิมกระโทก รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารวิชาการ สอง นางสาวเพทายโอชาวงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงบประมาณ สาม นายสรายุทธอุดมวิทยานุกูล รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มอำนวยการบริหารทั่วไป กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน และกลุ่มบริหารโรงเรียนกับชุมชน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียน โรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุง ได้มีนโยบายและแนวทางการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ด้านความปลอดภัย ผู้อำนวยการอภิเชษฐ์ชมพู ได้กำหนดนโยบายในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมุ่งเน้นการเตรียมความพร้อมอย่างรอบด้าน มีการกำหนดแผนปฏิบัติการ เพื่อเป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรมกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบของครูและบุคลากรภายในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนการทำงานอย่างชัดเจนและเป็นระบบ ในด้านความปลอดภัย โรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุง ให้ความสำคัญกับการเดินทางมาเรียนของนักเรียน เฝ้าระวังความปลอดภัยในการเดินทาง โดยประสานความร่วมมือกับคนขับรถตู้รับส่ง มีการเตรียมการอบรมเพื่อสร้างความรู้ด้านวินัยจราจรโดยภาคีเครือข่ายด้านความปลอดภัย ประสานงานกับทหาร ตำรวจ เพื่อช่วยดูแลและเสริมสร้างสวัสดิภาพความปลอดภัยในระหว่างการมาโรงเรียน ให้ความสำคัญกับการจัดสภาพแวดล้อมให้นักเรียนอย่างปลอดภัย มีการสำรวจพื้นที่จุดเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัย จัดเตรียมแผนการปฏิบัติงาน เพื่อเฝ้าระวังความปลอดภัยที่อาจเกิดขึ้นจากภัยพิบัติต่างๆให้ความสำคัญกับการดูแลอาคารสถานที่ภายในโรงเรียน เพื่อเตรียมรองรับการจัดการเรียนการสอน หรือการทำกิจกรรมภายในโรงเรียน มีการตรวจสอบและซ่อมแซมอาคารสถานที่ ระบบสาธารณูปโภคภายในอาคาร ให้มีความพร้อมในการใช้งาน เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้กับครู นักเรียน และบุคลากรภายในสถานศึกษาและยังมีการดำเนินมาตรการเฝ้าระวังความปลอดภัยของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ สิบเก้า และโรคอุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมความพร้อมและเฝ้าระวังความปลอดภัยด้านสุขภาพร่างกายให้กับนักเรียน เฝ้าระวังปัญหายาเสพติดและสารอันตรายอื่นๆที่อาจส่งผลกระทบกับนักเรียน โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อให้ความรู้ในชั้นเรียน ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความรู้และจัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยจากยาเสพติด มีภาคีเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน ที่ช่วยประสานความร่วมมือในการดูแลนักเรียน ให้ความสำคัญด้านโภชนาการและการดูแลสุขภาพของนักเรียน มีการอบรมและให้ความรู้กับร้านค้าภายในโรงอาหาร กำกับติดตามด้านความสะอาด และส่งเสริมการมีสุขอนามัยที่ดี มีการสำรวจติดตามภาวะสุขภาพร่างกาย โดยสรุปและจัดทำข้อมูลด้านสุขภาพ ซึ่งเป็นสารสนเทศสำคัญที่ใช้เป็นข้อมูลในการส่งเสริม สนับสนุน และดูแลสุขภาพร่างกายของนักเรียน สอง ด้านโอกาสในการเรียนรู้และการสร้างภูมิคุ้มกัน โรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุง ให้ความสำคัญกับการสร้างโอกาสในการเรียนรู้ และการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน โดยอาศัยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เพื่อช่วยขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพนักเรียน จัดกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียนนับว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ที่ทำให้ครูได้มีโอกาสรู้จักและเข้าใจนักเรียนมากยิ่งขึ้น โดยครูที่ปรึกษาจะนัดหมายและดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนในความดูแลในทุกภาคเรียน เปิดโอกาสให้ครูและผู้ปกครองได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลและแนวทางในการดูแลนักเรียน สิ่งนี้ช่วยให้เกิดความร่วมมือในการดูแลและช่วยสานสัมพันธ์ระหว่างบ้านและโรงเรียนให้มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น จัดกิจกรรมการสอนซ่อมเสริม ชดเชย เสริมทักษะให้กับนักเรียนอย่างรอบด้าน เพื่อช่วยเหลือ ป้องกัน แก้ไขปัญหา และพัฒนานักเรียนได้เต็มตามศักยภาพ มีการจัดทำสรุปข้อมูล ด้านการประเมินผลการศึกษา เพื่อเป็นประโยชน์ในการให้ความช่วยเหลือกับนักเรียน ที่ยังไม่จบการศึกษา รวมทั้งมีการจัดทำข้อมูลด้านการศึกษาต่อ อันจะเป็นสารสนเทศสำคัญ ที่นำมาใช้ในการกำหนดแนวทางในการจัดการศึกษา ที่สอดคล้องกับเป้าหมายในการประกอบอาชีพในอนาคต จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลายตามความสมัครใจและความสนใจ กำหนดแนวทางในการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรอย่างหลากหลาย ทั้งในด้านวิชาการ ดนตรี กีฬา ศิลปะ และเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เลือกทำกิจกรรมชุมนุมตามความสนใจ เพื่อพัฒนาประสบการณ์ชีวิตของตนเอง มีแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย มีการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะทางอาชีพ จัดกิจกรรมแนะแนวการศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้ค้นพบความถนัดและความสนใจของตนเอง เปิดโอกาสให้สถาบันการศึกษาได้เข้ามาแนะแนวการศึกษาต่อ เพื่อเตรียมความรู้ เตรียมความเข้าใจ และเพื่อเป็นการสนับสนุนให้นักเรียนได้ประสบความสำเร็จในด้านอาชีพตามเป้าหมายที่ตั้งใจ นอกจากนั้นยังมีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ผ่านการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหารให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีกิจกรรมชุมนุมที่หลากหลาย ให้นักเรียนได้เลือกเรียนตามความสนใจ และเปิดพื้นที่ให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมจิตอาสา เพื่อพัฒนาตนเอง และสร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับโรงเรียนและชุมชน สาม ด้านหลักสูตรกระบวนการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล จัดประชุมครูและบุคลากรเพื่อเตรียมความพร้อมในด้านวิชาการ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย ตอบสนองต่อความต้องการ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ ผ่านการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ประชุมและเตรียมความรู้ทางด้านวิชาการให้กับครูผู้สอน เพื่อนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ มีการจัดการเรียนการสอนที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของประวัติศาสตร์ ประยุกต์ใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เข้าไปเรียนรู้และสร้างประสบการณ์ด้วยตนเอง มีการจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้และสร้างความสนใจให้กับนักเรียน ส่งเสริมและพัฒนาให้ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่านการอบรมและฝึกปฏิบัติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้ครูนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในชั้นเรียน ได้ฝึกฝนกระบวนการคิดวิเคราะห์ และฝึกฝนทักษะการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้ความสำคัญกับการวัดและประเมินผลเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน Assessment for Learning ตามตัวชี้วัดระหว่างทางและปลายทาง โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อสำรวจความเข้าใจของนักเรียน อันจะนำไปสู่การวางแผนและการพัฒนานักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดทำสรุปข้อมูลด้านการประเมินผลการศึกษาในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน นอกจากนั้น โรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุง ยังให้ความสำคัญกับการส่งเสริมด้านคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านการทำกิจกรรมอย่างหลากหลาย เปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการคิดวิเคราะห์ และจัดทำโครงงานคุณธรรม เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียน โดยได้รับการสนับสนุนการทำกิจกรรมของนักเรียนเพื่อพัฒนาตนเองและสังคมจากทุกภาคส่วน ทั้งหมดนี้คือแนวทางในการปฏิบัติเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุงทุกคน ได้รับความรู้อย่างมีคุณภาพ ควบคู่ไปกับการพัฒนาทักษะและประสบการณ์ สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ปลอดภัย เติบโตอย่างมีคุณภาพ และสามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ให้สังคมได้ต่อไป ขอบคุณค่ะ